สวัสดีค่ะนักศึกษา กลับมาสู่การเรียนเกี่ยวกับหมู่เลือดที่ทำปฏิกิริยาได้ดีในอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิห้องหรือที่เรียกว่า Cold Reacting Antibody ระบบที่สองกันนะคะ ระบบนั้นก็คือ Ii blood group system ค่ะ ในปีคศหนึ่งเก้าห้าหก ไวเนอร์และเพื่อนได้นำเลือดของผู้บริจาคประมาณ สองหมื่นสองพัน คนนะคะ มาทำปฏิกิริยากับแอนติบอดีชนิดหนึ่ง ซึ่งพบว่ามีหมู่เลือดของคนบางคนนะคะที่สามารถทำปฏิกิริยาจับกลุ่มกับแอนติบอดีชนิดนี้ได้ที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส และไวเนอร์ก็ได้ตั้งชื่อแอนติบอดีชนิดนั้นว่าเป็น anti big I และก็เรียกเลือดที่ไม่สามารถทำปฏิกิริยากับแอนติบอดีชนิดนั้นได้ว่าเป็น Big I negative หรือเรียกว่า small I นั่นเองนะคะ ต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็ได้มีการรายงานว่ามีการค้นพบ anti small I ขึ้นมา และต่อมา ไอ เอส บี ที ก็ได้ตั้งชื่อแอนติเจนนั้นว่าเป็น แอนติเจน Big I แล้วก็แอนติเจน small I นะคะ โดยแอนติเจน Big I และ small i มีความสัมพันธ์กันดังนี้คือ I เล็กแอนติเจนเป็นส่วนหนึ่งของ เอ บี เอช antigen ที่สร้างมาจาก Type วัน และ Type ทู Chain Precursor Chain นะคะ ส่วนใหญ่ Type ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Type ทู Precursor Chain I ใหญ่จีนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า จี ซี เอ็น ที สอง จีนนะคะ เป็นยีนที่สามารถสร้างเอนไซม์ที่เรียกว่า Acetylglucosamine Transferase ออกมา ซึ่งจะสามารถเปลี่ยน I เล็กแอนติเจนให้กลายเป็น I ใหญ่แอนติเจนได้ I เล็กแอนติเจนเมื่อเริ่มต้นสร้างจะมีลักษณะเป็น linear หรือลักษณะเป็นเส้นตรง และเมื่อเริ่มเปลี่ยนเป็น I ใหญ่หรือ Big I จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาออกมา โดยมีการเติมน้ำตาล และก็หมู่เอซิลกลูโคซามินิลลงไปในหมู่น้ำตาลนะคะ โดยการเติมหมู่น้ำตาลนี้จะเพิ่มมากขึ้นตามอายุของเด็ก โดยจะเติมโดยที่เอนไซม์นี้จะมี activity ที่สมบูรณ์เมื่ออายุ สิบแปด เดือนขึ้นไป การเติมน้ำตาลกาแลคโตสนี้จะเติมที่ตำแหน่งเบต้า หนึ่งหก บน Type ทู Precursor นะคะ ก็จะได้เป็น I ใหญ่ที่มีกิ่งก้านของกาแลคโตส ซึ่งแอนติเจนชนิด I ใหญ่นี้จะพบได้ในผู้ใหญ่เกือบทุกคน I ใหญ่และ I เล็กนี้จะเป็น substrate เพื่อจะนำไปใช้ในการสร้าง เอ บี โอ Lewis X และก็ Type ทู Chain Antigen ชนิดอื่นๆ เราสามารถพบ Big I หรือ I ใหญ่นี้ในสารในสารคัดหลั่งต่างๆของร่างกายอย่างเช่น น้ำนม Amniotic Fluid นะคะ สารคัดหลั่งเหล่านี้จะมี I ใหญ่แอนติเจนเป็นจำนวนมาก ทารกในครรภ์แรกเกิดนั้นจะมี I เล็กแอนติเจนเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มี I ใหญ่ โดย I ใหญ่จะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนเมื่อเกือบอายุประมาณ สอง ขวบ I เล็กจะค่อยๆลดลง แล้วก็จะมี I ใหญ่มาแทนที่ทั้งหมด ในผู้ใหญ่นะคะ ในผู้ใหญ่เกือบจะทุกคนนะคะ จะมีแอนติเจนเป็นชนิด I ใหญ่แอนติเจนนะคะ ในบางสภาวะซึ่งพบได้ไม่ค่อยบ่อย I ใหญ่แอนติเจนนี้จะไม่เคยพัฒนาเลย และผู้ใหญ่คนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีฟีโนไทป์ชนิดเป็น I เล็ก adult หรือ I adult I small adult phenotype หรือเป็น I ใหญ่ลบ I เล็กบวก เราจะสามารถพบภาวะนี้ได้ในกรณีที่มีการกลายพันธุ์ของยีน Big I นะคะ ซึ่งคนเหล่านี้จะสามารถสร้าง Allo Anti Big I ได้ ในบางสภาวะจะสามารถพบระดับ I เล็กแอนติเจนสูงขึ้นได้ อย่างเช่นในพวกโรคที่มีการทำลายเม็ดเลือดแดงเรื้อรังที่เรียกว่าเป็น chronic hemolytic disorder เราสามารถพบ I เล็กแอนติเจนได้ในสภาวะที่มีการเกิดการกดดันให้มีการสร้างเม็ดเลือดแดงเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นในสภาวะที่เป็น stress erythropoiesis ในสภาวะนี้เราจะพบได้ในขณะที่มีการเกิดภาวะโลหิตจางอย่างเฉียบพลัน จึงทำให้มีการเร่งสร้างเม็ดเลือดแดงออกมา จะทำให้มีระดับ I เล็กแอนติเจนสูงขึ้นได้ในผู้ใหญ่เหล่านี้ แอนติบอดีที่พบได้ในระบบนี้ เป็นแอนติบอดีชนิดเป็น anti big I anti big I H และ anti small i นะคะ แอนตี้ในระบบนี้เป็นแอนติบอดีที่พบได้บ่อยในการทำ antibody screening โดยเฉพาะถ้าเราทำ วี อาร์ ที่อุณหภูมิห้องและที่ immediate spin นะคะ Anti Big I เป็นแอนติบอดีชนิด ไอ จี เอ็ม สามารถทำปฏิกิริยาได้ดีที่ สี่ องศาเซลเซียส และมักจะมี titer ต่ำๆ น้อยกว่า หกสิบสี่ การตรวจหา Anti Big I สามารถทำได้โดยการตรวจดูการทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดแดงของผู้ใหญ่ โดย Anti Big I สามารถทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดแดงผู้ใหญ่ได้อย่างรุนแรง แต่เมื่อนำไปทำปฏิกิริยากับ cord red blood cell นะคะ พบว่าจะไม่เกิดปฏิกิริยาหรือเกิดปฏิกิริยาอย่างอ่อนๆนะคะ ซึ่ง cord red blood cell นี้มันจะมีเฉพาะ I เล็กแอนติเจน ปฏิกิริยาการตกตะกอนของ Anti Big I นี้สามารถเสริมปฏิกิริยาให้แรงขึ้นได้โดยการนำหลอดไป incubate ที่ สี่ องศาเซลเซียส หรืออาจจะใช้อัลบูมินช่วย หรือใช้ Enzyme Treated Red Blood Cell ช่วยนะคะ Anti Big I โดยปกตินี้จะไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า hemolytic transfusion reaction หรือ hemolytic disease of the fetus and newborn นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น ไอ จี เอ็ม จึงไม่สามารถผ่านรกจากแม่ไปยังลูกได้ ถึงแม้ว่า Anti-Big I จะไม่ทำให้เกิด hemolytic transfusion reaction แต่ว่า Anti-Big I นี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า autoimmune hemolytic anemia ซึ่งโรคนี้มักจะเกิดจากการที่มี cold agglutinin หรือ cold antibody นะคะ ซึ่งเป็น antibody ที่เกิดตามธรรมชาติ พบได้ในเกือบทุกๆคนนะคะ ซึ่งคนโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมี titer ของแอนติบอดีชนิดนี้ต่ำๆ หรือมี titer ของ anti big I นี้น้อยกว่า หกสิบสี่ นั่นเอง และถ้าหากว่าเอาไปทำปฏิกิริยาเกาะกลุ่มกับเม็ดเลือดแดงนี้จะพบว่าปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นที่ สี่ องศา และไม่เกิดปฏิกิริยาที่อุณหภูมิสูงกว่านี้ ซึ่ง anti big I นี้นะคะเมื่อทำปฏิกิริยาในห้องปฏิบัติการทางธนาคารโลหิตนี้มักจะพบว่าเป็นตัวที่แอนติบอดีที่เป็นปัญหาเนื่องจากว่ามันจะไปบดบังแอนติบอดีชนิดอื่นหมด ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะเอาเซลล์ชนิดนี้หรือแอนติบอดีชนิดนี้ไปทำการทดสอบก็จะต้องทำการ pre-warm ก่อน เพื่อให้แอนติบอดีหลุดออกจากเม็ดเลือดแดง แล้วก็ทำการล้างเซลล์ใน warm saline ก่อนที่จะเอาไปทำปฏิกิริยาต่อไป หรือถ้าหากเราจะเอาซีรั่มที่มี anti big I นี้ไปทำปฏิกิริยาก็ให้ไปทำการ pre-warm ก่อนนะคะ หรือเอาไปทำ auto absorption ก่อนแล้วจึงเอาซีรั่มไปใช้ก็จะทำให้แก้ปัญหาการบดบังเหล่านี้ออกไปได้นะคะ Anti Big I และก็ Anti ไอ เอช ตัวนี้จะมีความสำคัญทางคลินิกเมื่อมันก่อโรคหรือที่เรียกว่าเป็น pathologic cold agglutinin แอนติบอดีตัวนี้มักจะทำให้เกิด acquired hemolytic anemia หรือ cold agglutinin disease นะคะ โดยบุคคลเหล่านี้จะมี auto anti big I ที่มี titer สูงสูง โดยจะมี titer สูงมากกว่า หนึ่งต่อพัน แล้วก็มักจะทำปฏิกิริยาได้ดีที่อุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบแปด องศา แล้วก็บางครั้งอาจจะทำปฏิกิริยาได้ดีที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาด้วย และสามารถจับกับ complement ได้ การพบ anti big I ตัวนี้นะคะ มักจะสัมพันธ์กับการเกิดโรคบางอย่าง อย่างเช่น การพบ atypical pneumonia ซึ่งมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อ Mycoplasma pneumonia โดย cold agglutinin titer ตัวนี้จะใช้ในการติดตามหรือใช้ในการมอนิเตอร์การดำเนินของโรค และช่วยในการวินิจฉัยโรคได้นะคะ มีในหลายสภาวะที่เราสามารถพบ anti big I สามารถแสดงออกเป็นแบบ complex reactivity นั่นก็คือจะมีการ แสดงออกร่วมกับ anti H กลายเป็น anti big I H นะคะ โดยแอนติบอดีตัวนี้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาการจับกลุ่มของ O cell agglutination นั่นก็คือทำปฏิกิริยากับ O cell ได้ทุกทุก O cell เลย โดยการทำปฏิกิริยากับ O cell นี้จะมีความแรงต่างกันไปตามจำนวนของ H antigen ที่อยู่บนผิวเซลล์ ตัวอย่างเช่น anti big I H นี้จะทำปฏิกิริยาได้ดีกับหมู่ O แล้วก็ เอ สอง red cell ได้แรงกว่า เอ วัน red cell เพราะว่าจะมี H antigen เป็นจำนวนมากกว่าอยู่บนหมู่ O แล้วก็ เอ สอง red blood cell นะคะ และถ้าหากเราพบว่าซีรั่มของคนหมู่ A ทำปฏิกิริยากับ O cell ทุกตัว แต่เข้ากันได้กับคนที่มีเลือดหมู่ A ให้เราตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าเราอาจจะพบ anti big I H ตัวนี้ก็ได้ anti small i มักจะสัมพันธ์กับการติดเชื้อไวรัส ตัวอย่างเช่น การติดเชื้อ Epstein-Barr ไวรัส แล้วก็ไซโตเมกาโลไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรค infectious mononucleosis anti small i นี้พบได้ไม่บ่อย และพบเพียงชั่วคราวก็ลดลงหลังจากเรารักษาต้นเหตุของโรคนั้นหายไป ถ้าหากว่าเราพบ anti big I และ anti small i ที่มี high titer สูงสูง ทั้งสองตัวนี้นะคะ สามารถเป็นสาเหตุทำให้เกิดการแตกทำลายของเม็ดเลือดแดงแบบชั่วคราวที่เรียกว่าเป็น transient hemolytic anemia ได้ ซึ่งบางครั้งเราสามารถเรียกโรคนี้ว่าเป็น cold agglutinin syndrome หรือ ซี เอ เอส อย่างไรก็ตาม I antigen นี้ในผู้ใหญ่จะพบในปริมาณต่ำๆ anti small i จึงไม่ค่อยเป็นปัญหาสำคัญนะคะ Cold hemagglutinin disease ซี เอช ดี หรือ Cold agglutinin disease จะเป็นภาวะที่มีการแตกทำลายของเม็ดเลือดแดงนะคะ ภาวะนี้จะมีความสำคัญทางคลินิก ภาวะนี้เกิดจากการที่มี anti big I และก็ anti big I H ในกระแสเลือด โดย anti big I และ anti big I H จะทำให้เกิดโรคก็ต่อเมื่อ ทั้งสองตัวนี้มี titer สูงเกิน หนึ่งต่อพัน และก็สามารถทำปฏิกิริยาได้ดีที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และบางครั้งอาจจะสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และสามารถจับกับ complement ได้ Auto Anti Big I สามารถจับกับ Big I antigen บนผิวเม็ดเลือดแดงได้ และสามารถกระตุ้น complement ได้เมื่อมี titer สูงสูง การติดเชื้อ Mycoplasma pneumonia จะเป็นสาเหตุหลักของการพบ Auto Anti Big I แล้วก็ทำให้เกิดภาวะ transient hemolysis ได้ชั่วคราว ส่วน Mycoplasma pneumonia แล้วก็ infectious mononucleosis ที่เกิดจากการติดเชื้อ Epstein-Barr virus เป็นสาเหตุหลักของการพบ cold agglutinin ในเด็กนะคะ ขณะที่ในผู้ใหญ่นะคะในผู้ใหญ่สาเหตุที่การจะพบ cold agglutinin นี้มักจะเกิดจากการที่มีภาวะที่เรียกว่า lymphoproliferative disorder หรือในภาวะที่เป็น lymphoma อันนี้จะเป็นสาเหตุหลักในผู้ใหญ่ ทั้ง I ใหญ่และ I เล็ก antibody นี้นะคะเป็น unexpected antibody และเรามักจะพบได้นะมักจะพบแอนติบอดีทั้งสองตัวนี้ได้บ่อย เมื่อเราทำปฏิกิริยาการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงที่อุณหภูมิห้อง โดยแอนติบอดีทั้งสองตัวนี้จะจับกับ I ใหญ่และ I เล็กแอนติเจนอยู่บนเม็ดเลือดแดง I ใหญ่และ I เล็กแอนติบอดีจะมีความสำคัญมากและจะเป็นอันตรายมากถ้าหากว่ามันไปบดบัง allo antibody ที่สำคัญตัวอื่นๆ การทดลองในห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันการพบ Anti Big I สามารถทำได้ดังนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราเจอผลการทดสอบของการทำ เอ บี โอ typing ดังนี้ก็คือ เราพบว่าเซลล์ grouping ทำยากับ anti A anti B anti เอ บี แล้วก็ทำยากับ anti D ให้ผล สี่ บวกหมด ซึ่งดูเหมือนว่าจะให้ผลเป็นกรุ๊ป เอ บี positive นะคะ ในขณะเดียวกันเมื่อทำ serum grouping โดยการเอาไปทำกับ เอ วัน cell B cell เราพบว่าผลก็ให้ผล สี่ บวกทั้งหมด แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกรุ๊ป O นะคะ เลือดกรุ๊ป O อันนี้เราก็ให้สงสัยว่าน่าจะมีแอนติบอดีที่สามารถทำปฏิกิริยากับเซลล์ได้ทุกชนิดในนี้ได้นะคะ เนื่องจากว่าการที่มี anti big I ในซีรั่ม Big I นี้จะสามารถจับกับ I antigen ที่อยู่บนเม็ดเลือดแดงของผู้ใหญ่ได้ทุกคนนะคะ ก็จะให้ผลปฏิกิริยา สี่ บวกทั้งหมด การแก้ปัญหาหรือเป็นการยืนยันว่าบุคคลคนนั้นมี anti big I จริงหรือไม่ ก็โดยการนำซีรั่มของผู้ป่วยคนนั้นมาทำปฏิกิริยากับกรุ๊ป O เซลล์กรุ๊ป O ของผู้ใหญ่จำนวน สาม คนนะคะสามคน ซึ่งเซลล์ของผู้ใหญ่นี้จะมี Big I positive ก็คือ I ใหญ่ positive แล้วก็นำมาทำปฏิกิริยากับ O เซลล์จาก cord blood นะคะ ถ้าเรามีนะคะ O เซลล์จาก cord blood สาม ชนิด สาม เซลล์ ก็คือ O เซลล์จาก cord blood นี้จะเป็น I เล็ก antigen positive นะคะ ถ้าหากว่าทำปฏิกิริยาแล้วพบว่า I ใหญ่ทุกคนให้ผลบวกหมด ในขณะที่ Auto Control แล้วก็ Cord blood ให้ผล negative หรือ weakly ก็ให้สามารถสรุปได้ว่ามีการพบ anti big I ในซีรั่มชนิดนั้นๆ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ทำเพื่อยืนยันว่ามี anti big I อยู่ก็คือการทำที่เรียกว่าเป็น pre-warm technique นะ pre-warm technique คืออะไรนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราต้องการจะใช้ซีรั่มของผู้ป่วยนี้มาทดลองอะไรต่างๆ เราก็ต้องนำซีรั่มของผู้ป่วยรายนี้ ไปทำการอุ่นที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาก่อนที่จะเอาไปทำปฏิกิริยา โดยที่ Anti Big I นี้จะสามารถทำปฏิกิริยาได้ดีที่ สี่ องศาและที่อุณหภูมิห้อง และไม่สามารถเกิดปฏิกิริยา agglutination ได้ที่ สามสิบเจ็ด องศา อันนี้ก็จะเป็นการ pre-warm serum นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการเอาเซลล์นะคะ เอาเซลล์ของผู้ป่วยนั้นมาทำปฏิกิริยาต่อ เราก็ต้องทำการ pre-warm เซลล์ แล้วก็เอาไปล้างด้วย warm saline ก่อน เพื่อที่จะดึงหรือล้างเอา anti big I ที่ coat อยู่บนผิวเซลล์นั้นออกไปให้หมด แล้วจึงนำเอาเซลล์ที่ล้างแล้วนี้ไปทำปฏิกิริยาต่อไป ซึ่ง anti big I นี้ส่วนใหญ่จะเป็นชนิด ไอ จี เอ็ม เมื่อเอาไปล้างหรือเอาไป pre-warm แล้วนะคะ ก็มักจะไม่ทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็ไม่เกิดปฏิกิริยาที่ anti human globulin phase การทำ auto absorption ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถกำจัด anti big I ออกไปได้ การทำ auto absorption ก็คือการเอาเม็ดเลือดแดงของกระต่ายนะคะ หรือเอาเฉพาะผิวเซลล์ก็ได้เม็ดเลือดแดงของกระต่ายมา แล้วก็เอามา pre-warm กับซีรั่มของผู้ป่วยรายนั้น anti big I ก็จะไปจับกับผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงของกระต่าย หลังจากที่ absorb เสร็จแล้วก็ปั่นออกไป แล้วก็จะเหลือเป็นซีรั่มที่อยู่ข้างบน แล้วก็เอาซีรั่มนั้นไปใช้ในการทดลองอื่นๆต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคการทำ absorption หรือว่า auto absorption นั่นเองนะคะ